เพื่อนทุกคนมื้อนี้ก็มาพ้อกับยายบุญรัตน์พากินอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้ ขนมจีนน้ำยาป่าค่ะแซ่บๆเหมือนกันจ้ากับยายบุญรัตน์ <laughs> น้ำยาป่าจ้าเพื่อนน้ำยาป่า เด้อแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง อร่อยอร่อยด้วยกันค่ะวันนี้นะคะ ขนมจีน น้ำก็ทำเอาเองจ้าแต่ขนมจีนซื้อมาจ้า อืม อืมพี่น้อง มาแซ่บๆเหมือนกัน อร่อยอร่อยด้วยกันค่ะ เทหวดลงเลยจะน้ำลอยลอยอ่องลองเลยค่ะ อ่องลองเลยลูกโดดกันนี่เด้อค่ะเพื่อน น้ำปน มาเพื่อนๆน้ำป่นน้ำป่น ชิมน้ำกัน ปาดนัว นัวน้ำปลาแดก อืม ขออนุญาตใส่ มือจ้ะเพื่อนๆก็แซ่บ ผักก็มีมะระขี้นก ผักขาจ้ะเพื่อนๆอืม มาแซ่บๆเหมือนกันมาเนี่ย อืม มาเพื่อนๆ อืม อืม มะระขี้นก อืม ดอกแค ดอกแคบาท ดอกแค ที่อายบ่แค อืม ลูกโดด อืม นัวปลาแดกเพื่อน ผักขา ผักขาเก็บเอาอยู่เนี่ยเพื่อน อยู่ข้างบ้านนี่แหละค่ะ แซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อมามามาพันน้ำกันอืม อืม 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 นัวครับ อืม ดอกแค แซ่บเพื่อนๆมันบ่ขมแล้วมันหวานนะพี่น้อง ดอกแคนี่ อืม ลูกโดด อืม ผักชะอม ค่ะเพื่อนผักขา อืม อืม เอาละจ้าเพื่อนๆมันสิยาวโพดคลิปนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณ ติดตามรับชมนะคะบุญรัตน์พากินจ้าสวัสดีค่ะ